จากในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างไทยอังกฤษนะครับเราก็มาดูอีกงานหนึ่งนี่ก็สำคัญเหมือนกันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับทางหอการค้าสหรัฐหรือที่เรียกว่า AmCham นั่นเอง AM ก็คืออเมริกา Cham ก็คือ
ค่ะ
Chamber หอการค้านะครับซึ่งในงานนี้เนี่ยทางด้านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ไปกล่าวปาฐกถา โดยเน้นย้ำสารจากท่านนายกนะครับในงาน AMCHAM Membership Luncheon ว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเราเปิดกว้างสำหรับธุรกิจแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาไหนจะเหมาะในการลงทุนในประเทศไทยมากกว่าตอนนี้อีกแล้วครับ พาคุณผู้ชมไปดูงาน AMCHAM Membership Luncheon นะครับซึ่งงานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แล้วก็จะมีการเชิญผู้บริหารระดับสูงของไทยเลยมาร่วมกิจกรรม เพื่อจะสร้างปฏิสัมพันธ์กับภาคเอกชนของสหรัฐครับก็จะเป็นโอกาสที่ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยจะได้รับฟังทั้งวิสัยทัศน์นโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าเศรษฐกิจการลงทุน จากผู้บริหารระดับสูง สูงระดับที่ว่ามีเป็นผู้มีบทบาทในการกำหนดนโยบายต่างๆ เลย ซึ่งงานครั้งนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Bridging Horizons Government and Business from Vision to Action for Thailand Success นะเหมือนกับว่าจากวิสัยทัศน์ไปสู่การลงมือปฏิบัติ เพื่อความสำเร็จของประเทศไทย งานจัดขึ้นที่โรงแรม The Athenee Hotel Bangkok นะครับ ซึ่งทางด้านคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ได้ขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษด้วยนะครับ บางช่วงบางตอนท่านกล่าวโดยสรุปว่า รัฐบาลทุ่มเทในการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อม เพื่อจะอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ แล้วก็การเดินทาง ลดขั้นตอนของระบบราชการลงไป สร้างความโปร่งใสกระตุ้นการลงทุนในประเทศ รวมถึงการมีส่วนร่วมเชิงรุกกับพันธมิตรที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานอย่างสหรัฐ แล้วก็สร้างพันธมิตรใหม่ๆ เชื่อมั่นว่าความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระหว่างไทยสหรัฐเนี่ยจะก้าวหน้าทั้งในระดับทวิภาคีแล้วก็ระดับภูมิภาคนะครับ ส่วนหอการค้าอเมริกันในประเทศไทยหรือว่า AmCham เนี่ยถือเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งแล้วก็มีศักยภาพสูง รวมทั้งให้คำแนะนำเชิงนโยบายมากมายแก่รัฐบาล อย่างแนวคิด Five to Thrive ของ AmCham นั้นก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ ยกระดับทักษะแรงงาน แล้วก็เพิ่มความเชื่อมโยงในระดับภูมิภาค ไปสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของท่านนายกด้วย ที่กำหนดแผนงานให้ไทยจะต้องเป็นฮับในด้านต่างๆ ภายในปี 2573 ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมนวัตกรรม แล้วก็การประกอบธุรกิจในประเทศไทย ให้ขับเคลื่อนเติบโต พัฒนาทั้งเศรษฐกิจและสังคมอย่างครอบคลุมนะครับ ซึ่งวิสัยทัศน์และก็แผนงานบางส่วนเหล่านี้เนี่ยจะขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของไทยในระดับภูมิภาค ไปจนถึงระดับโลกให้บรรลุวัตถุประสงค์ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับ AmCham เพื่อที่จะพัฒนาทั้งความสัมพันธ์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับสหรัฐต่อไปครับ
ไปดู